ประสบการณ์ของคนที่อยากจะซิ่ว แต่ว่าไม่ได้ซิ่ว สวัสดีค่ะ อยู่กับแนนในช่อง Luminan ช่องที่มีคนดูน่ารักที่สุดในจักรวาลชุบแป้งทอด ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าอยากจะให้เราทำอะไรต่อไป ไปดูเรื่องของเรากันเลยค่ะ ก็จะเริ่มมาเล่าให้ทุกคนฟังกันก่อนนะว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงรู้สึกอยากซิ่ว มันเป็นมายังไง แล้วทำไมถึงไม่ซิ่ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แนนเนี่ยเรียนจบมาจากที่คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ จบมาด้วยวิชาเอกชีววิทยา คู่กับวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน อยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการให้เราเลือกวิชาเอกจ้ะ ซึ่งแนนเนี่ยก็ได้เลือกในสาขาวิชามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วเขาก็จะมีเอกให้เลือกนะ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะนะคะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ทั่วไปใช่ปะ แล้วทีนี้ความเราจบสายวิทย์มาเราก็เรียนมาทั้งสามอันเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะไม่ใช่วิชาที่แนนอ่ะชอบมากที่สุด แต่เป็นวิชาที่เรียนได้ แล้วมันมีสามวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ย อันแรกฟิสิกส์ก่อน เป็นวิชาที่แนนอ่ะชอบมากที่สุดเลยนะ แต่ทุกคน ใครเรียนฟิสิกส์จะต้องเข้าใจนะคะ ดิฉันชอบฟิสิกส์มาก แต่ไม่ถนัดคณิตศาสตร์ โง่เลข เรียนฟิสิกส์ก็คือคงไม่รอดอะแก ก็เลยตัดฟิสิกส์ออกไป แล้วทีนี้เคมี จะบอกว่าวิชาเคมีอะเป็นวิชาที่ถนัดที่สุด แต่มีข้อแม้อีกแล้ว เคมีอะมันก็มีทั้ง part ที่เป็นคำนวณ ปริมาณสารสัมพันธ์ต่างๆ คือ พักก่อน เคมีก็เลยต้องตุ๊บไป เคมีก็ไม่ได้แล้ว ฟิสิกส์ก็ไม่ได้แล้ว ชีวะละกัน คิดว่าน่าจะรอดสุดแล้วในบรรดาสามวิทย์อันนี้เนาะ เพราะว่าเราอะเคยได้เข้าค่ายสอวนชีวะมาด้วย แล้วเราก็เลยคิดว่า เออ ก็คงได้แหละ เนาะ คงจะได้แหละ และฉันก็มีความชอบในวิชาแบบพืช ชอบผลไม้ <laughs> ไม่ใช่ ชอบต้นไม้ ชอบดอกไม้ ชอบศึกษาเกี่ยวกับพืชอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าโอเค ชีวะตอบโจทย์ เลยเลือกเรียนวิชาเอกชีววิทยาค่ะ เป็นเอกเดี่ยวชีววิทยาเนาะ เรียนชีวะเพียวๆเลยในคณะครุศาสตร์เนาะ ก็จะได้เรียนวิชาครูด้วยจบไปเป็นครูชีวะนั่นเอง แต่จุดเปลี่ยนมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ด้วยความที่ปีหนึ่งเนี่ยเรียนสายวิทย์เนี่ยเขาจะให้เราเรียนทุกวิชาเลยที่เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ รวมถึงแคลคูลัส ก็ต้องเรียนด้วย เอกชีวะ ก็ต้องเรียนแคลคูลัสด้วย ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นภาพนะคะว่าฉันเอาแคลคูลัสไปใช้ตอนไหน งง ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันยากจังเลย ทำไมฉันต้องมาเรียนอะไรที่ฉันไม่ถนัดเลยแบบนี้ด้วย ไม่ happy เลยอะ เรียน เรียนแคลคูลัสแบบฝืนมาก อยากแบบไม่ไหวแล้ว อยากลาออก ตอนเราไป ตอนเราต้องอ่านหนังสือสอบ แคลคูลัส ต้องอ่านหนังสือสอบฟิสิกส์ คือแบบ คือเศร้าอ่ะ คือเป็นสองวิชาที่เราตกมีน ฟิสิกส์กับ เอ่อ แคลคูลัส ตกมีนไป แล้วเราก็ทำการอันนี้ด้วยจ้ะ ถอนแคลคูลัสออกไปเลย เพราะว่าทางเราไปไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วก็ค่อยไปเรียนใหม่ในเทอมต่อไปเนาะ อืม แล้วจากนั้นเนี่ยชีวิตเราก็ เศร้าเหมือนกันอะ ทุกครั้งที่สอบเลยอะ ทุกครั้งที่จะต้องมีการสอบ มันก็จะต้องมีการอ่านหนังสือใช่ไหม แล้วแค่ในห้องอะบางทีอะ นึกออกปะว่าเพื่อนเราเก่ง เพื่อนเราเก่งมาก เวลาในห้องเพื่อนก็จะตอบได้ไวแบบไปทันรู้เรื่อง เราก็จะแบบอะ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 ไม่รู้เรื่อง งง แล้วก็ด้วยความที่ตอนปีหนึ่งเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราอะยากไปหมดเลยอะ ท้อใจไปหมดเลยอะ ฟิสิกส์ เคมี เคมีไม่เท่าไหร่ เคมียังได้อยู่ แต่ว่าฟิสิกส์กับแคลคูลัสคือบ่ไหว คืออยากตายแล้ว <laughs> ก็เลยร้องไห้ตลอดทุกครั้งที่สอบเลย แล้วก็ถามตัวเองตลอดว่า นี่ทำอะไรอยู่ นี่เราทำอะไรอยู่ แล้วเราแบบทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากซิ่วทุกคน แต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็ยังไม่ชัดเจน ยังไม่รู้จักตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า เอ๊ะ จะไปไหนดีอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยแบบโอเค งั้น เรียนไปก่อนก็ได้ แล้วทีเนี้ยพอเริ่มเทอมสอง เราก็จะได้เรียนวิชาที่เป็นวิชาชีวะมากขึ้น นั่นแหละค่ะ นั่นก็เริ่มแฮปปี้แล้ว เริ่มรู้สึกว่าโอเคเราทำได้ ก็เรียนชีวะไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเทอมนึงในตอนปีสอง มันจะเป็นเทอมที่เรียนพืชเยอะมาก ซึ่งเราก็แบบว้าว ฉันจะต้องแฮปปี้ในเทอมนี้ ฉันจะต้องได้เกรดดีแน่นอน แล้วทุกคน ด้วยความที่เราชอบพืชมาก เราก็แบบดีใจ พอไปเรียนปุ๊บเท่านั้นแหละ เหม่ออย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยงงอ่ะ ไม่รู้เรื่องอ่ะ คือแบบ เรียนไม่รู้เรื่องเลย เลยแบบเลย พอหลังจากจบคลาสนั้นนะ คือลอง ลองเข้าไปเรียนหลายๆครั้ง เรียนกี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้สึกว่า โห ทำไมมันถึงไม่รู้เรื่องเลยวะ เราก็พยายามตั้งใจเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เศร้ามาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอะชอบเรียนพืช แต่วิชาพืชอะ ดันเป็นวิชาที่ทำให้เราอะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองแล้วอะ มันเป็นความหวังเดียวของเราอะ เพราะว่ามันยากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เงี้ย เราก็เลยแบบแง ฉันเรียนชีวะไม่ได้แล้วสินะ ก็เริ่มแบบไม่แฮปปี้กับชีวะอะ ก็เลยคิดเรื่องซิ่วอีกแล้ว เราคิดเรื่องซิ่วแทบจะตลอดเวลาเลยทุกคน คืออยากจะบอกทุกคนเลยนะ คืออย่างเราอ่ะมันโชคร้าย อาจจะพลาดไปนิดนึงที่ไม่รู้ว่า เราจะไปซิ่วไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่รู้ตัวแล้วอ่ะว่าอยากจะซิ่ว แล้วรู้แล้วว่าจะไปไหนอ่ะ ไปเลย จริงๆอย่าทน ถ้ารู้แล้วว่าเรามีอะไรแบบมีเป้าหมายชัดเจนอ่ะ ไป มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา มันดีกว่าเราจะต้องมาทนกับสิ่งที่เราไม่ชอบไปทั้งชีวิตอะจริงๆ เรายังร้องไห้ทุกปีจนกระทั่งแบบปีสามที่เราคิดว่าเอ้ยโตแล้วเดี๋ยวคงร้องไห้น้อยลง ไม่จ้ะ ถึงปีห้าถึงเรียนจบก็ยังร้องไห้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสมีทางเลือกอะไปเหอะ จริงๆ ซีเรียสไหม ซีเรียส ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เราจะกลับมาที่แบบความไม่ซีเรียสกันต่อ เออ เราอะด้วยความที่เราไม่รู้จะซิ่วไปไหน ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ งั้นฉันทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้เราอะรู้สึกดีขึ้น เรารู้สึกว่าเรียนในสิ่งที่ใช่มากกว่าเดิม แนนก็เลยไปศึกษาไปปรึกษาเพื่อน มีเพื่อนอะที่อยากจะย้ายเอกอยู่แล้ว เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนแบบ เฮ้ย เอาจริงไหม ย้ายจริงหรือเปล่า ฉันอยากมีเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เอกที่จะย้ายไปอ่ะคือเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป คือย้ายไปเป็นเอกคู่นะ วิทยาศาสตร์ทั่วไปคู่กับชีววิทยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรึกษากับเพื่อน เราก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ฉันจะย้ายเอก ทีนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนว่าย้ายเอกเนี่ยทำยังไงบ้าง แล้วมันจะต้องเรียนจบช้ากว่าเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยแนนย้ายตอนที่จบปีสองกำลังจะขึ้นปีสามนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันก็ถือว่ายังเป็นชั้นที่แบบระดับชั้นปีที่มันยังไม่สูง มันยังสามารถเก็บเรียนเก็บวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่เรากำลังจะย้ายไปอ่ะได้ทันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะย้ายตอนปีสาม ปีสี่ ปีโตๆแล้วอ่ะที่มันเหลือเวลาเรียนน้อยลงอ่ะเราจะไปเก็บวิชาที่ต้องเรียนในวิชาเอกใหม่ของเราอ่ะไม่ทัน แล้วมันอาจจะทำให้เราอ่ะจบช้ากว่าเพื่อนนะคะ นั่นแหละวิธีการเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคน ของแนนเนี่ยที่ครุศาสตร์ใช่ปะ ก็เดินขึ้นไปเลยจ้ะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกขึ้นไปที่ห้องทะเบียน ก็เข้าไปบอกเขาว่าจะขอย้ายเอก เขาก็จะมีให้กรอกแบบกรอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงย้ายเอก แล้วก็จะย้ายจากเอกอะไรไปเอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เขียนเหตุผลแบบธรรมดาเลยว่าเราสนใจในวิชาเอกนี้มากกว่าอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาของเราเซ็นรับรองนะคะ แล้วเขาก็จะส่งต่อไปที่อาจารย์หัวหน้าภาค แล้วก็หัวหน้างานหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเซ็นอนุมัติว่าให้เราย้ายเอกได้นั่นเองค่ะแล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่แนนย้ายเอกไปเป็นเอกคู่นะคะ ก็ยังเรียนชีวะด้วยครึ่งนึง แล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์ทั่วไปครึ่งนึงเนาะ มันก็จะเรียนเกี่ยวกับโลกดาราศาสตร์ อวกาศ อะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวแนนเนี่ยจะชอบเรียนเกี่ยวกับธรณีวิทยา ชอบเรียนเกี่ยวกับทะเลสมุทรศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ย คือชอบมาก แล้วพอไปเรียนอ่ะ มันก็ enjoy มากจริงๆทุกคน แล้วชีวิตอ่ะ มันมีความสุขมาก มันไม่ต้องมาแคร์เลยว่า เอ้ยฉันจะได้เกรดเท่าไหร่ในเทอมนี้ ฉันเรียนแบบ ฉันเอาความรู้อะ ฉันมีความสุข แล้วทีเนี้ยพอเราเรียนอย่างมีความสุขอะ เกรดอะมันก็จะดีขึ้นเองเว้ยทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนน่ะเรียนสิ่งที่ชอบ ถ้าหาเจอแล้วไปเลย ถ้ามีโอกาสไปเลยเนาะ นั่นแหละค่ะ อยากจะมาแชร์ให้ฟังเนาะว่าประสบการณ์ของเราเกือบซิ่วมันสาหัสสากรรจ์ยังไง ไม่อยากจะดราม่ามากนะคะ เดี๋ยวจะเครียดนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราอะไม่สามารถซิ่วได้จริงๆ มีเหตุผล อาจจะเป็นปัจจัยทางด้านอื่นๆ ซึ่งแต่ละคนมันก็มีไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ซิ่วก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ไม่ซิ่วก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะทุกคน มันปัจเจกมาก แล้วแต่คนเลย ถ้าเกิดว่าใครเลือกไม่ได้อยากจะเรียนที่เดิมเนี่ย เห็นว่ามีเอกอื่นที่น่าสนใจมากกว่าเนี่ย ก็ลองไปดูที่คณะดูเนาะ เผื่อว่าอาจจะไม่ต้องเสียเวลาซิ่ว แล้วก็อาจจะได้ย้ายเอกแบบพี่แนนทำก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนอยู่อย่างสาหัสนะคะ ทุกคนเก่งมากๆ เชื่อในตัวเองมากๆ ไม่มีใครไม่เก่ง เราแค่มีความถนัดไม่เหมือนกัน สู้ๆค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมช่วยกัน Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ